ความเจริญของบ้านเมืองเราไม่คิดขัดขวางหรอก แต่ว่าไหนๆก็ ทางภาครัฐได้ให้เราไปแล้วเนี่ยช่วยเราอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหม เรายังจะต้องใช้เงินอยู่อะว่ากันง่ายๆนะ ตอนนี้เรายังไม่พร้อมที่จะไป
คนในชุมชนเราก็เหมือนพี่เหมือนน้องกันอยู่กันมา สี่สิบห้าสิบ ปี เราก็จะทิ้งใครไม่ได้ ตัวเองก็ไม่อยากทิ้งใครไว้ไว้ข้างหลัง โครงการบ้านมั่นคงเจ้าพระยาร่วมใจเกิดจากการถูกไล่รื้อจากโครงการทางเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยา เราก็ไปทำกลุ่มออมทรัพย์กับสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือปอช พอเราตั้งกลุ่มออมทรัพย์ออมทรัพย์เสร็จเราก็ต้องตั้งเป็นสหกรณ์เพื่อที่ว่าจะได้เอาเงินกู้มาซื้อที่ดิน แล้วก็ ทำบ้านมั่นคงเจ้าพระยาร่วมใจ ที่บางกลางเราก็ไปดูที่มาหลายที่ไม่ว่าจะเป็นบางบัวทองไทรน้อยหรือที่ไหนหลายที่มากซึ่งสุดท้ายก็มาได้ที่บางกลาง อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ในราคาตารางวาละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท เนื้อที่ประมาณ หนึ่งพันสี่สิบสาม ตารางวาเป็นเงิน สิบห้าล้านบาท แล้วเราก็ พอได้ที่ดิน เราก็วางมัดจำด้วยเงินออมของเรา ในนามของกลุ่มออมทรัพย์ วางมัดจำกับเจ้าของที่ไปสองล้านบาทแล้วก็ส่วนที่ที่เหลือเราก็กู้พอช สิบสามล้านบาทเพื่อมาจ่ายที่ดิน พอจ่ายที่ดินเสร็จเราก็ได้งบจากพอจากพอชหรือภาคภาคีมาถมดินหลังละ สี่หมื่นห้าพัน บาทก็ถมดินไปล้านกว่าบาทสองล้านบาทจากนั้นเราก็ได้เงินค่าฐานรากหรือเสาเข็ม หลังละ สองหมื่นห้าพัน บาทเราก็ปักเสาเข็มทุกหลัง สิ่งแวดล้อมเนี่ยเราก็พยายามพัฒนาร่วมกันกับชุมชนเราก็ได้ติดต่อกับผู้ใหญ่บ้านติดต่ออบตติดต่อหน่วยงานทุกอย่างไฟฟ้าประปาอะไรก็ติดต่อเราก็ พยายามประสานนะซึ่งยากมากนะกว่าจะได้ไฟฟ้าได้ประปาได้บ้านเลขที่นี่ยากมากมันมันเป็นอะไรที่เราต้องสู้ผลักดันร่วมกันแต่ชุมชนเราน่ารักมากเพราะว่าเราอยู่กันมานานไงคนในชุมชนเราก็เหมือนพี่เหมือนน้องกันอยู่กันมา สี่สิบห้าสิบ ปีเราก็จะทิ้งใครไม่ได้ ตัวเองก็ไม่อยากทิ้งใครไว้ไว้ข้างหลัง ก็พยายามอยากช่วยและคณะกรรมการทุกท่านก็ช่วย สมาชิกส่วนใหญ่เข้าใจแล้วก็เข้าใจว่าเราทำงานกันจริง
ก็ครึ่งหนึ่งอะ สมาชิกที่ยังไม่ย้ายไปนะตอนนี้ยังติดขัดเรื่องเรายังไม่มีหลังครัว ที่จะทำยังเรายังไม่มีเงินอะที่จะไปทำตอนตรงนี้เพื่อที่จะของอะไรเราอาจจะเข้าไปอยู่หลังครัวได้เพราะว่าสมาชิกเราเยอะเรายังจะต้องใช้เงินอยู่อะว่ากันง่ายๆนะตอนนี้เรายังไม่พร้อมที่จะไป แต่ถ้าทางภาครัฐมาช่วยเรา ได้เราก็จะไปได้เร็วขึ้นอะเราไม่คิดจะขัดขวางนะคะว่าเฮ้ยความเจริญของบ้านเมืองเราไม่คิดขัดขวางหรอกแต่ว่าไหนๆก็ ทางภาครัฐได้ให้เราไปแล้วเนี่ยช่วยเราอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมเรื่องเงินแหละปัญหาที่เราต้องการตอนนี้ เเราอยากเรียกร้องให้ทางฝ่ายรัฐเนี่ยช่วยมาซื้อไม้เราไปหน่อยได้ไหมเรายังจะมีเงินงอกเงยขึ้นมามั่งเพื่อไปทำครัว ข้างหลังแต่ว่าท่านผอ.เขตดุสิต ท่านได้ลงพื้นที่แล้วท่านก็รับปากว่าท่านจะช่วยดูให้ที่จอดเรือเหมือนกันช่วยประสานให้เราหน่อยว่า ยิ่งไปทางแถบนนท์ได้ยิ่งดีเลยทำตามท่าวัดอะไรอย่างเงี้ย ให้เราได้มีที่อาศัยจอดเรือ แล้วก็ได้เช่าที่สักหน่อยนึงเพื่อที่จะดูแลเรือของพวกเราอะค่ะ